Oh, I, No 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 ไม่มีเวลารอนะ ถ้าจะมาคุยเรื่องเขา อยากจะคืนดีก็คุยกับเขาเอง โอ้ ช่วยพวกเธอเคลียร์กี่ครั้ง ให้เข้าใจกันกี่หน แต่สุดท้ายคนสับสนคือฉันเอง No ชอบพูดแบบนี้ให้ไม่คิดได้ยังไง เหมือนให้ความหวังโดยที่เธอไม่ตั้งใจทำเป็นจะไปแต่สุดท้ายก็คืนดี Oh no oh เจ็บที่คนกลางก็เจ็บที่มันต้องวางตัวต้องข่มหัวใจที่เต้นรัว ไม่ให้เธอรู้ว่าที่จริงฉันรักเธอแค่ไหนคนกลางคนนี้ที่เธอเขาวางใจจะเปลี่ยนที่ยืนบ้างได้ไหม ขอแทนที่เขาเพียงสักครั้งขอให้ฉันดูแลเธอ Oh oh yeah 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 ไม่ให้เธอรู้ว่าที่จริงฉันรักเธอแค่ไหน จะเปลี่ยนที่ยืนบ้างได้ไหม ขอแทนที่เขาเพียงสักครั้งขอให้ฉันดูแลเธอ Yeah.
โอ้
ต้อนรับน้องพาร์ทค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คนกลางคนกลางคือชื่อเพลงนะฮะยืนตรงกลางยืนตรงกลางเลยนี่
ไปยืนข้าง
นี่น้องพาร์ทน้องพาร์ทเพิ่งได้รับรางวัลมาด้วย
ๆยืน
อ่ะว่า
ใช่ครับ
เนี่ย
เดี๋ยว
จะนะเดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อน
อันไมเนี่ยไม่ได้เลยนะ
คน
น้อง
ชอบมาก
น้องเลยได้สูงเชียว
อะไร
พาที่ต้องบอกนอกจากลูกคอดีแล้วเนี่ยโอ้โหคอนี่กระตุกดีมากเลยนะ
อะไร อิจฉาเขาละสิ
นี่ยืนข้างกันอีกแล้ว
เบาก่อนเบาก่อนนิดนึง
สเปคไหมสเปคไหม
ฝรั่งไม้อยู่ตลอด
สงสารน้องนิดนึง
นี่ระวังเขาแลกไลน์อยู่ตรงกลางเลย
เบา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 
เดี๋ยวมาพูดถึงรางวัลที่เพิ่งได้รับมาเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ชื่อรางวัลเต็มๆคือ
คือผมได้รางวัลจาก Cleo ครับ เป็น The Most Charming and Angelic Bachelor ครับ
ค่ะ
ของปี 2014
ภาษาอังกฤษนี่
นี่ไงเลิศไหมล่ะ
ฟังจากสำเนียงแล้วยังรู้เลยว่าภาษาไทยไม่ชัดเท่าไหร่นะ
ไม่ชัดเลย
ชัดครับจริงๆ พูดชัดฮะ
โตที่ไหนโตที่ไหนฮะ
โตมาที่ประเทศไทยเนี่ยแหละครับ
เอาละครับ
ตั้งแต่เกิดคืออยู่มาตลอด
แต่เรียนสองภาษา
ใช่ครับ
อ๋อ
ค่ะ
เรียนที่ไหนเหรอ
นี่
จริงๆ
เรียนที่ไหน
ตอนนี้เรียนอยู่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับอยู่
โอ้ my god โอ้
น้องเขามีความรู้
ไฮโซ
นี่ไม่มี
Oh my
ความรู้
you know จุฬา จุฬา you know
ยายไอเรียนรังสิตไก่ปะต้อย
จุฬา อ๋อ
กินไก่เยอะเลยโง่เลย
นี่ แต่อยากจะบอกว่าขาตั้งใหม่เมื่อกี้เนี้ย
เออ
ใช่ครับ
น้องพาร์ทหิ้วไปไหนมาไหนเองแล้วก็ซื้อเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นขาไม้ที่ทำมาส่วนตัวเลยครับ
นี่
ทำไมอะคะทำไมต้องทำมาส่วนตัวด้วยอะ
มันยังไงฮะ
ก็คือแบบเป็นนักร้องก็รู้สึกแบบเฮ้ยอยากมีกิมมิคของตัวเองครับ
เออ
ที่เอาไว้เตะเล่นเหรอ
อ๋อ
เตะเล่นได้อะไรได้ของตัวเอง
อ๋อ
สักนิดสักนิด
คือเวลาไปไหนมาไหนก็จะพกไปเองตลอด
ใช่ครับเป็นของแบบ
ค่ะ ซึ่งก็หนักนะกี่กิโลได้เนี่ย
พิเศษติดตัว หูก็หลายกิโลอยู่ฮะหนักเหมือนกัน
นี่หนัก
ธัญญาถามเพราะที่บ้านเขาก็มีเขาก็พกเสาส่วนตัวเหมือนกันเอาไว้ลูดใช่ไหมธัญญา
เจ๋งอะ
ใช่ไหม
ปีนได้แล้วก็รูดได้ด้วยเหรอคะ
รู้อยู่
รอดู
รู้ว่าอยากเดี๋ยวจับให้ปะ
ไปพัทยาต้องคนนี้เลย
ไม่เรารู้เพื่อนเราหนึ่งเดี๋ยวขอเพลงนิดนึง
เดี๋ยวก่อนกินน้ำผลไม้ก่อนกินน้ำผลไม้
หนึ่ง เอาเพลง R&B ไหมล่ะ
อะไรเนี่ยเดี๋ยวไม่ล่วงไม่ล่วง
เออ
กินน้ำผลไม้กินก่อนเดี๋ยวจะได้เต้นได้
มาหนึ่งสองเพลงมา
เฮ้ยอะไรอะ
เอาสิ
เอาเร็ว เอาเร็ว
เรารู้ว่าทำได้
เลื้อยเลื้อยเร็ว
เฮ้ยก็อย่าสิ
โอ้
เกี่ยวด้วยป่ะเกี่ยวด้วยอะเกี่ยว
อาเกียว
หนักขึ้นทุกวันทุกวันหนักขึ้นทุกวัน
เธอชอบลูกสาว
อ๋อชอบลูกสาวเหรอ
พี่ย่านี่ไม่ใช่เล่นๆนะคะกิ๊บบอกเลย
ครับผม
นี่เห็นหน้าหวานๆนี้ไม่ใช่
เดี๋ยว ทุกคนถ้ารู้จักตัวตนที่แท้จริงจะตกใจ
ขายของก็มา
ไม่แต่พาร์คเป็น
พาร์ทเขาเป็นลูก
เป็นลูกครึ่ง
พาร์คเป็น
ครับ
ครึ่ง
ลูกครึ่งสเปนด้วย
ไม่ใช่เยอรมัน
เป็นลูกครึ่งเยอรมันครับ
พูดภาษาสเปนได้ด้วย
ไม่เขาเป็นลูกครึ่งเยอรมันแต่เขาพูดเยอรมันไม่
เยอรมัน
ใช่
ได้
ไทยอะคะเยอรมันไทย
ครับ เป็นเยอรมันไทยครับแต่พูดภาษาเยอรมันไม่ได้
เนี่ยแปลกมากเลยแต่พูดได้อีก3ภาษา
อ้าวทำไมอ่ะ
สามภาษาคือได้ไทยอังกฤษแล้วก็ได้สเปนครับตอนนี้เรียนอยู่
ครับ
อ๋อ
อักษรที่จุฬาครับก็เลยเรียนโทสเปน
ครับ สุดยอดมากเลยนะจะสอนภาษาสเปนให้กับแจ็คหน่อยได้ไหม
สเปน
พี่แจ็ค
เออ
แจ็คนี่เป็นคนไทยนะแต่พูดภาษาไทยก็ไม่ได้ใช่ไหม
อยากได้คำอะไรฮะ
พูดหน่อยพูดหน่อย
ครับผม
พี่แจ็คอยากได้คำอะไรฮะ
นิดนึง แจ็ครัก
อ้วนมีไหมอ้วนดำ
ไม่เอาไม่เอา
เอาทำไมอ่ะ
เอา
ไม่ยอมรับความจริงเลยอ่ะอ้วนดำมีไหมคะ
บอกรัก ผู้หญิงบอกรักผู้หญิง
อ้าวบอกแล้วผู้หญิงไป
หล่อผู้หญิง
I love you I love you I love you
ก็ต้องแบบ
ฉันรักคุณ
ฉันรักคุณก็ต้อง te quiero ครับ
เตเกโร
te quiero
Te quiero
คือมีสำเนียงนิดนึงครับ
อาติเกโร
te quiero
Te quiero
เตเกโร
Quiero
อ่า
นี่ไง
มีโพยให้อ่าน
ฉันรักเธ
ติเก
เตเกโร
โร
อ
Te quiero
เกโรมีอีกไหมคะ
แล้วมีคำอื่นไหม
แล้วก็มีถ้าบอกเฮ้ยคุณน่ารักมากอย่างเงี้ย
ทำไมตาเราปูนจังเลยเรา
ครับคุณ
นอนน้อยเลย
จมูกมันโด่งครับมันก็เลย
อ๋อ
ช้า
แล้วอะไร
อ้าว
นะแจ๊ค
จมูกมันโด่ง
น่ารักน่ารักว่า
ครับ
ต่อ
อีกคะ
ต่อ
มาคำ
แล้ว
มาคำว่าอะไรครับ
ว่า
ก็คุณน่ารักมากก็ tía buena
เตีย
Tía buena
อาบูเอน่ะ
tía buena
ไหนลองพูดให้มันมีสำเนียงกว่านี้ดิแจ็ค
Tía buena
เตียบูเอน่ะ
ฮะ
นี่ต้องจีบมือต้องจีบมือด้วย
จิบมือด้วย
tía buena
เตียบูเอน่ะ
คืออะไรอ่ะคือ
เทียบไว้นะ
คืออะไรยากอ่ะ
อะไรจีบมือคืออะไรอะคะ
คือแบบคนสเปนบางครั้งเราเห็นแบบเอ้ยเขาจะจีบมือพูดเขาจะแบบสำเนียงที่แบบ
ภาษา
อ๋อคืออันนี้คือหมายถึงท่าทางที่เขาจะเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
yes เนี่ย ก็จะมีพูด
เตียบูเอน่ะ
จิบบ๊วยน่ะ
เตียบูเอน่ะ
มิวสิกวิดีโอที่เราได้ดูประกอบเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับคนกลางเป็นเพลงแรกในชีวิต
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมล่ะมิวสิกวิดีโอมาเปิดตัวในรายการเราเป็นที่แรกด้วยนะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
ชอบสไตล์ R&B ใช่ไหมวันนี้สังเกตว่า หลายปีแล้วนะไม่เห็นนักร้อง R&B คลอดมาใหม่เลยนี่คนแรกในรอบหลายปีคือโตมากับเพลงแนวนี้หรือว่าไง
ผู้ชายไม่ค่อยมี
ใช่ครับ ก็คือเหมือนพ่อแม่จะเปิดเพลงแนวแจ๊สเพลง R&B ให้ฟังตั้งแต่เด็กครับ แล้วเหมือนมันก็ซึมเข้ามา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมแต่งเพลงแล้วก็ทำเพลงเอง
Yes
ค่ะ
ด้วยครับ
ครับ
ก็เลยแบบเอ้ยยิ่งทำไปแบบ มันยิ่งกลายเป็นแบบหนุ่ม R&B ยิ่
อาร์
งถนัด
โตมากับ R&B ของใครยังไง
ก็มีแบบพวกศิลปินสากลนะครับ อย่าง Barry White Usher อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออาเชอร์ทุกคนโอ้ทันอาเชอร์เหรอ
โอ้เชอร์
ทันครับ
จริงเหรอ
อาเชอร์ไง
แน่นอน
นี่ Barry White นี่ผมยังงงว่าทันได้ยังไง
อ๋อ อายุเท่า ไหร่อ่ะ
Barry White นี่ ต้อง
ใช่ แล้วก็มี Luther Vandross
โอ้โห
โอ้
โอ้โหทันด้วยเหรอ
พวกนี้ครับ ทัน
ไม่
ใครวะ
เนี่ยทัน ทันเหรอนี่ทันเหรอทันเหรอ
Luther Vandross ไง Love's like an easy chair
เออแต่
ใช่ปะ
ใช่
เออ
ทันกันรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
แต่ไม่น่าเชื่อว่าทันอาเชอร์ทันแบบ
ไม่แล้วอย่างนี้
very white
R&B แล้วเพลงต่อไปนี่คิดจะมีเพลงเต้นบ้างไหมฮะ
ก็เป็นไปได้ครับ อันนี้ก็อยากให้ติดตามดูต่อไป
เอาละสิเอาละสิต้องติดตามแล้วล่ะ
แล้วอย่างนี้ติดตามได้ที่ไหนคะ
ก็สามารถติดตามผมได้ที่ I Love Kamikaze ครับ
ค่ะ
ครับ
ใน YouTube
ใน
นี่ตอนนั้นเคย
นะคะ
YouTube
ออกรายการเรามาแล้วครั้งหนึ่งจำไม่ได้เหรอแ
อ๋อนี่
ใช่ครับตอนนั้นมา
จ็ค
รักกันอย่าบังคับ
เต้นนะ
แจ็คจำได้เปล่า
นี่ ผมจำได้ครับเพลงเขาเลยรักกันอย่าบังคับ
โอ้เต้นเก่งด้วยอ่ะ
เต้นเก่งมากผิวมาก
โอ้เต้นเก่งเก่งว่ะ
เหมาะกับจิ๊บนะ
เบานิดนึงเบานิด
เก่งอ่ะ
เหมาะกับจิ๊บนะบอส
นึงสงสารน้องหน่อย
เดี๋ยวมันสามารถเต้นอย่างนั้นแต่กับจังหวะเพลงคุณได้ไหม
ก็ได้ครับสามารถเลย
อันอาร์ลองไหมลองไหม
ลองขอเพลงเอาเพลงคุณมาหน่อย
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
คนกลางคนกลางมาลอง
เจ็บที่คน กลางเจ็บที่มันต้องวาง
อาจารย์
อย่าเลย
ไป อย่างนี้ไม่ได้หรอ
ที่จริงฉันรักเธอแค่ไหน
เย้
โอ
โอ้
ฟิวมากอ่ะ
เต้นเก่งพอๆกับบี้เลยอะ
เบาหน่อยเบานิดนึงเบานิดนึงโอ๊ยปวดหัวไปหมดแล้ว
เอาไงดีอะ บี้ก็เต้นเก่งนี่ก็เก่ง
โอ้ย มีตัวเลือกเยอะเหลือเกินช่วงนี้พิธีกรเรา
ให้น้องเขาฝากให้น้องเขาฝากผลงานดีกว่าติดตามอะไรที่ไหนยังไง
เชิญครับ
ครับก็
คะ
MV ก็จะออกวันที่ 25 นี้ครับก็สามารถดูได้ที่
โอเคค่ะ
YouTube Channel We Love Kamikaze ครับ
อ่าฮะ
สเปคไหมสเปคไหมคนนี้
เบานิดนึงเลิกถามได้ไหม
มันเหมือนหมากระเป๋าอ่ะไม่ได้นะพกไปได้นะบอกก่อน
โอ้ยพี่เขาสวยครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเอาอีกแล้วชมอีกแล้ว
นี่ส่วนใหญ่นะผู้ชายโสดๆที่มารายการเนี่ยจะต้องได้ไลน์ต้องแลกไลน์กัน
แค่นี้เบาหน่อยเบาหน่อย
จริง
ไม่
อยากได้ไลน์กุ๊กกิ๊บ
จริง
แลกไลน์ในรายการเลยป่ะ
บ้าง
เอาไหมเอาไหม
เบาหน่อย
จะได้ไม่น่าเกลียด
เดี๋ยวชงให้แล้วพอครบโอ้โหงานลืมเลยอีเวนต์มาแน่เลย บี้นี่อีเวนต์ลืมไปแล้วตอนนี้นะ
เบานิดนึงเบานิดนึงเบานิดนึงเพื่อนกันค่ะโสดค่ะใจเย็น็ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องพาร์ทด้วย
เอาละเอาละ ก
ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ผม
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ับขอบคุณนะครับ
ขอให้เพลงดังๆขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่นี่นี่รู้หรือยัง
เราได้ใจเย็นอะ
ว่า
ตอนนี้เนี่ยนะมีคลิปคลิปหนึ่งดังมากในโลกโซเชียล
ยัง จริงเหรอ
อะไรหรอ
จริงๆกดเลยดิกดเลย
อ๋อ subscribe ใช่ไหม
อ๋อ
เออ
คลิปใน Woody Talk Channel
ใช่แล้ว
เอากดเลย